ร่วงร่วงร่วง
โอเคพอละ อร่อยไหม
อืม
ก้านยาว ก้านยาวเวียดนาม
เนื้อเนียนๆดูดิ
ถูกด้วย
เหมือนหนึ่งครีมแบบ อืม อร่อย อีกกินก่อนก่อนให้วันนี้
ก้านยาวเวียดนามนะจ๊ะ
อ๋อก้านยาวเหรอ
ใช่
ไม่ใช่หมอนทองหรอวะ
ไม่ใช่
ฉันเห็นเขาแกะกันง่าย
นี่มันค่อนข้างห่างไง อ้าวมีแทรก เออมีแทรกออกเลย ทุกคน นี่
ง่ายจัง
ว้าว มีกี่โพค่ะ นี่มาดูนี่ จะได้กี่โพมาดูกัน
หอมหอมว่ะ
หอมดีกิน โอ้ต้องแกะหมดแล้วนะแกะแช่ตู้เย็นไว้ ตัวนึงกินเอ้ามันจะถ่ายทางแนวหรือทางตั้งมันจะได้
ไม่รู้ ใช้หมดหมด ให้ทางแนวตรงหรือทางนอน
แนวนอนแนวตรงมันก็ต้องแนวตรงตลอดทีมันจะมาถ่ายแนวมันไม่ได้นะคะ มันเริ่มแรกมาถ่ายแนวตรงหรือแนวนอน
ตรงนอนตรงนอน
โอ้หันมาดี
เหมือนก้านยาวอยู่นะ
ๆแล้วก็ก้านยาวลูกคนบน ก้านยาวเวียดนาม
อืมกลิ่นดีมากเลย กลิ่นดีจริง
ดูเปลือกมันก็รู้ไม่ทุเรียนไม่มีป้ายยาเนี่ยไม่ได้อันนี้ควรไม่ได้ป้ายยาทุเรียนแก่ กล่องละ1,500ลูกละ500ถูกมาก เหมือนที่ฉันมาจัดวันเกิดให้มันนะ ไปกันหน่อย
มีอีกไหมหมดแล้วเหรอ
แล้วมันนี้
โอ้เท่าไหร่
ลูกละ500
500จ้า
นี่จะชิมให้ดู
อันนี้นี่สวยๆนี่
แล้วเนี่ยนี่ทำไม อืมอร่อย อร่อยมาก อืมเนื้อเนียน อร่อยจริง อร่อยมาก
ครีมมี่ไหม
มันกินมันลองกินดูอันนี้ไทยจริงอร่อยมาก อะไรกับหมอนทองวัดที่แล้วที่แล้วเพื่อนกันไทย อืม อืม
ปิดแล้วนะ
3 นาทียัง
3 นาที 18
โอเค ไป